คลิปต่อไปนะครับการลบมุมนะครับใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับลบมุม เหลี่ยมด้วยปัตเตอร์เลียนนะครับ คลิปต่อไปการลบมุม ด้วยปัตเตอร์เลียนนะครับ ขออนุญาตลูกค้านะครับถ่ายภาพด้านหน้านะครับ การลบมุมลบนี้ครับอย่าให้เป็นเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ให้เป็นเหลี่ยมตรงนี้ไม่ให้เป็นมุมตรงนี้ไม่ให้เป็นมุม ไม่เป็นมุมเหลี่ยมเดียวกันนะครับ ผมจะทำด้านนี้ก่อนนะครับ นี่จะมีเหลี่ยมนะครับไม่เอาเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับการจับนะครับ นี่เลย ซอยเสร็จก็เก็บเหลี่ยมเก็บมุม ให้กลมกลืนนะครับ โครงสร้างจะได้สวยนะครับ ไม่ให้บานออกข้างใดข้างหนึ่งนะครับด้านนี้ทำยังไงด้านนี้จับอย่างนี้นะครับ ตรงไหนเป็นเหลี่ยมนะครับ วิธีนี้ เราต้องดูกระจกไปด้วยนะครับ เราต้องส่องกระจกหน้าด้วยนะครับ หรือ ถ้าเราชินแล้วเราก็จะดู ตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามองกระจกหน้าไปด้วยนะครับ ทีนี้ เกลาการเกลาฮะ จิกนะครับบ้านผมนะคือจิก จิกต้องพยายาม ประคองศีรษะลูกค้าไว้ดีๆนะครับการจิกนะครับตัวพลาดนะครับ จิกทำไมจิกไม่ให้มีเส้นผมยื่นออกมานะครับ นี่คือการเก็บ มุมเก็บเหลี่ยมนะครับโดยปัตเตอร์เลียนและหวีใหญ่นะครับ พยายามอย่าให้มีมุมมีเหลี่ยมตรงนี้นะครับให้กลมกลืนนะครับให้กลมนะครับให้มนนะครับ นี่คือการเก็บเหลี่ยมเก็บมุม ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับในการเก็บเหลี่ยม เก็บมุมนะครับก็ พยายามอย่าให้สองฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับ ข้างใดข้างหนึ่ง เฉียงออกบานออกนะครับต้องให้เท่ากันนะครับ ถ้ายังไม่เท่ากันก็ ทำอีกรอบนึงนะครับ เท่ากันหรือยังนะครับเท่ากันหรือยังเดี๋ยวผมดูก่อน พยายามให้เท่ากันนะครับสองซ้ายขวานะครับ สองข้างนะครับ เท่ากันนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ตรงนี้นะครับก็ต้อง มนนะครับมนเหมือนกันหรือว่าทุยนะครับ หรือโค้งนะครับ ถ้า slope ก็ slope ถ้าโค้งก็โค้งนะครับถ้าทุยก็ทุยนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ ทุยนะครับเป็นการ slope นะครับด้านหลังครับ ตรงนี้นะครับ ต้องไม่เป็นเหลี่ยมเป็นมุมนะครับ นี่คือ ประมาณรองทรงสั้นนะครับ รองทรง สูงสั้นนะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ